สวัสดีครับ หากทุกท่านเข้ามาแล้วฝากกดไลค์ กดติดตาม กดกระดิ่ง เพื่อรับการแจ้งเตือน ข่าวสาร และเรื่องราวดีๆ กับทางช่องของเราด้วยนะครับ นายกคนต่อไปคือใคร ดวงเมือง 2566 โดยหมอลักษณ์ โหรฟันธง ลักษณ์เลขานิเทศ เผยคำทำนาย ดวงเมืองปี 2566 หลังดาวพฤหัสย้าย 19 เมษายน 2566 ตอบคำถาม นายกคนต่อไปคือใคร เหตุการณ์ที่กำลังจะเกิดขึ้นกับบ้านเมืองในช่วงหลังสงกรานต์ 2566 จะเป็นอย่างไรกับคำถามที่ว่า นายกคนต่อไปคือใคร โดยหมอลักษณ์เลขานิเทศได้เผยคำทำนายดวงเมือง 2566 หลังดาวพฤหัสย้าย 19 เมษายน 2566 ตอบคำถามในรายการสามแซ่บ คำถามสำคัญ นายกคนต่อไปคือใคร มีการเปลี่ยนนายกใหม่ นายกคนใหม่จะเป็นคนหน้าเก่าที่มีผู้หญิงหนุน ไม่ใช่คนที่อยู่ในโพลในขณะนี้ ดาวย้ายครั้งนี้ใครเป็นนายกก็ดี ด้วยสภาวะเศรษฐกิจ การกินการใช้ การลงทุนดี เปิดดวงประเทศ เปิดดวงเมือง ต้องเลิกป่วยใจ คิดหาธรรมอย่าหมดแรงอ่อนกำลัง อย่าจมกับสิ่งเดิมๆ วันที่ดาวพฤหัสย้าย สามารถไปไหว้พิธีเจริญพุทธมนต์นพเคราะห์ เช่นวัดไตรมิตร วัดไก่เตี้ย วัดเจ้าอาม ไหว้พระปางสมาธิ วัดพระแก้วมรกต หลวงพ่อโสธร ดวงชะตาโลกเปิดแล้ว เรื่องของภัยพิบัติ ความแปรปรวน เรื่องของอากาศมีแน่นอน เพราะราหูทับชะตา ความคืบหน้าล่าสุด คำทำนายจากหมอปลายพรายกระซิบ ระวังเขื่อนแตก ต่างดาวบุก หมอปลายผ่าดวงเมืองครึ่งปีหลัง 2566 ท่านยมเตือนภัยพิบัติหนัก ระวังเขื่อนแตก หมอปลายพรายกระซิบผ่าดวงครึ่งปีหลัง 2566 ผ่านทางรายการไทยรัฐทอล์กเผยว่า หลังจากนี้ท่านยมกระซิบให้ระวังในเรื่องของสึนามิ มีคำนี้ขึ้นมาเยอะ แต่ไม่เสียชีวิตเท่าปี 2554 ไม่ใช่สุมาตรา มันเปลี่ยนที่ เปลี่ยนรอยเลื่อน ไปเกิดที่อื่นที่คนน้อย อาจจะมีการเตือนภัย มันก็เลยมีคำนี้ปรากฏขึ้นมาบนหน้าผากเต็มไปหมดหลายครั้ง เพราะฉะนั้นต้องเตือนที่ไหนที่มีภูเขาไฟ ทั้งน่านน้ำที่มีปะการังสวยงาม แถบอินโดบาหลีอาจจะเที่ยวได้แค่กลางปี หลังจากนั้นอาจจะเที่ยวไม่ได้ และญี่ปุ่นไปเที่ยวบ่อยๆนั้นต้องระวัง ท่านยมพูดมาไม่ต่ำกว่า 5 ครั้งคำว่าแดนปลาดิบ และตรงที่เป็นทางเชื่อมระหว่างน้ำร้อนกับน้ำเย็น ตรงนั้นจะเป็นรอยเลื่อนใหญ่ หรือรอยแตกใหญ่ รอยปะทุใหญ่ ที่กระทบได้ไกล ส่วนที่ไทยนั้นอาจจะรู้สึกได้ถึงความสั่นแต่ไม่ตาย แต่เตือนเขื่อนจะแตก ด้วยอายุและไม่ได้ซ่อมบำรุง ท่านยมบอกว่าจังหวัดที่มีสอเสือมีต้นไม้เยอะน้ำเยอะฝนตกหนักและเป็นจังหวัดที่คนชอบไปเที่ยว และอีกจังหวัดคือจังหวัดกอไก่ ท่านยมให้คำใบ้มาเท่านี้ คำทำนายจากหมอปลาย หมอปลายทักแรงปีกระต่าย คนมองว่ากระต่ายทองแต่หลวงพี่มองว่าน่าจะเป็นกระต่ายถูกทอดหรือกระต่ายไฟสีเขาทองจริงแต่เขาทองแบบอ่อนแอทองแบบทรมานกระต่ายดิ้นรนสู้มากกว่าทุกปีถึงแม้จะมีความเป็นไฟบางคนโกรธแต่มีแรงที่พุ่งทะยานแต่แบบโกรธที่อ่อนแอแต่ทำอะไรไม่ได้ปี 2566 จะเป็นกระต่ายที่อ่อนแอปี 2566 เป็นปีที่ควรจะสะสมบุญปี 2566 จะเป็นปีเกี่ยวกับศาสนาความเชื่ออะไรที่เกี่ยวกับความเชื่อเกี่ยวกับศาสนาจะมาแรงมากถ้าจับโอกาสให้จับโอกาสแบบนั้นแต่เกี่ยวกับเรื่องของธุรกิจเศรษฐกิจค่อนข้างแย่ถามว่าแย่มากไหม กระต่ายโดนทอดให้ใช้หลักในการแก้เคล็ดว่า เวลาเราพูดพยายามอย่าพูด 2566 ให้ใช้ 2023 กระต่ายจะมีความแข็งแรงขึ้นแก้เคล็ดโดยการใช้ 2023 ความแข็งแรงของความร้อนของไฟและความร้อนของธาตุอะไรทั้งหลายแหล่จะช่วยส่งเสริมทำให้คนที่มีอิทธิพลหรืออยู่ใต้อิทธิพลมีความแข็งแรงมากกว่าเลข 66 66 จริงๆมองแล้วมีทั้งความรักความเป็นเสน่ห์แต่มันอยู่ด้วยความที่ใจอ่อนการยอมการถูกอ่อนข้อการถูกตัดแขนตัดขาเป็นหลัก ยิ่งมาโดนไฟลวกเป็นหลักแย่เลยแก้เคราะห์ด้วยการบอกว่าเป็นปี 2023 ใช้ปีคศเป็นหลักในการดำเนินชีวิตจะเป็นการแก้เคล็ดไปในตัวและในเรื่องของการทำบุญหรือทำธุรกิจเกี่ยวโยงกับศาสนานั้นหรือจะต้องแบ่งส่วนให้กับศาสนาแล้วกรวดน้ำเยอะๆจะช่วยได้ดีเห็นชัดๆเลยว่าศาสนามาแรงทั้งบวกและลบโหรบุษรินเปิดคำทำนายดวงเมืองปี 2566 ด้านการเมืองดุเดือด เตือนระวังเรื่องของฟืนไฟ ปี 2565 ที่ผ่านมาประเทศไทยต้องประสบกับเหตุการณ์ต่างๆมากมายทั้งโรคระบาดวิกฤตเศรษฐกิจสังคมการเมืองซึ่งเรียกว่าทุลักทุเลสุดๆกว่าจะก้าวผ่านปีเสือดุมาได้ เพื่อเป็นการต้อนรับปีกระต่าย The Room 44 นั้น เปิดคำทำนายดวงเมืองปี 2566 กับอาจารย์บุษรินทร์ ปัทมาคมหรือโหรบุษรินทร์ นักโหราศาสตร์อาวุโส ให้เห็นเป็นภาพรวมคร่าวๆของสถานการณ์บ้านเมืองต่อจากนี้ โหรบุษรินเปิดเผยว่าดวงเมืองปี 2566 จะมีความยุ่งยากมากกว่าปีที่ผ่านมา จะเกิดความแตกแยกทะเลาะกัน และซัดกันอย่างหนักในกลุ่มของนักการเมือง เกิดการแบ่งขั้วกันอย่างชัดเจนเป็น2กลุ่มใน1พรรค โดยปีหน้าความแตกแยกทางการเมืองจะมีความโดดเด่นชัดมาก เพราะมีความจำเป็นที่ต้องเอาชนะกัน จึงเกิดการซื้อพวกหรือซื้อสส เข้าพรรคนอกจากนี้จะเกิดการทะเลาะระหว่างพวกเดียวกันและล้างแค้นกันอย่างดุเดือด เด่นชัดมากกว่าปี 2565 ที่ผ่านมา ทั้งนี้ดาวราหูโคจรทับลัคนาดวงเมืองนานถึง 10 เดือน ไปจนถึงช่วง 17 ตุลาคม ปี 2566 จึงจะย้ายออก สถานการณ์จะยังไม่คลี่คลายจนกว่าจะถึงเดือนเมษายนปี 2567 ส่วนฝ่ายรัฐบาลนั้นต้องเฝ้าระวังสถานการณ์ ระวังความเครียดของรัฐบาลจะเกิดความขัดแย้งกับประชาชนที่ต่อต้าน และไม่มีวิธีการผ่อนหนักให้เป็นเบา ย้อนคำทำนายโหรวสุ เผยดวงบ้านเมืองก่อนประกาศยุบสภาแม่นมาก ดวงการเมืองปี 2566 ยุบสภาเลือกตั้ง ช่วงครึ่งปีแรกจะเป็นช่วงเริ่มต้นของการเปลี่ยนขั้วอำนาจทางการเมือง เป็นช่วงที่มีการเลือกตั้ง แย่งชิงคะแนนเสียง การหาเสียงที่ค่อนข้างจะมีความรุนแรง และมีคดีการโกงเลือกตั้ง รวมไปถึงการวางตัวไม่เป็นกลางของข้าราชการ ทหาร ตำรวจ อัยการ ผู้พิพากษา ซึ่งจะทำให้วงการ ราชการโดยเฉพาะในฝ่ายที่เกี่ยวข้องกับ การตรวจสอบนักการเมือง และวงการยุติธรรม ที่ตัดสินคดีของนักการเมืองจะมีความเสื่อม และประชาชนจะพากันหมดศรัทธาไม่เชื่อถือคนทำงานในวงการนี้มากกว่าหลังรัฐประหารปี 49 และปี 2557 ซึ่งเหตุผลจากเสถียรภาพของรัฐบาลชุดเก่า ยังไงก็อยู่ได้ไม่เกินเดือนพฤษภาคมนี้ จะต้องมีการยุบสภาก่อนเดือนพฤษภาคมอย่างแน่นอน เพราะสภาจะไม่สามารถทำงานได้ โดยเฉพาะตั้งแต่เดือนกุมภาพันธ์เป็นต้นไป แทบจะไม่มีกฎหมายฉบับใดผ่าน และมีแต่สสโดดประชุม และย้ายพรรคกัน ส่วนช่วงเลือกตั้งน่าจะเกิดในช่วงเดือน มีนาคมถึงมิถุนายน ไม่เกินเดือนกรกฎาคม ประเทศไทยจะได้รัฐบาลชุดใหม่ ซึ่งจะตามดวงเมืองคงไม่มีนายกคนเดิมที่อยู่มา 8 ปี จะไม่ได้กลับมารับตำแหน่งอีก โหรฟองสนานได้ทำนายดวงการเมืองของประเทศไทยในปี 2566 ไว้ดังนี้ครับ ตั้งแต่ต้นปี 2566 ถึง 1 มีนาคม 2566 ใครเป็นรัฐบาลภาระก็หนักต่อเนื่อง ส่วนฝ่ายค้านก็ยังจะเหมือนคนป่วยทำอะไรก็ไม่ขึ้น ทางเศรษฐกิจอย่างอ้อยอิง พยายามฝ่าความทุกข์ใหญ่108ที่มาในแบบหนักๆ ทำได้เพียงพยายามโงหัว ประชาชนคนเดินดินอยู่ในบรรยากาศ อ้อยอิง อยู่อย่างทุกข์ใหญ่108ด้วยเรื่องหนี้สิน การเจ็บไข้ได้ป่วย เจอเหตุการณ์ใหญ่ ให้อกสั่นขวัญแขวน หรือเศร้าระทม วงการดาราคนเด่นดังศิลปินเซเลบทั้งหลาย ยังอยู่ในบรรยากาศดวงตก ทุกข์ใหญ่ จากการพลัดพรากสูญเสีย ฟืนไฟแก๊สควัน ระเบิดยังอ้อยอิง รอเกิด รวมทั้งราคาพลังงานยังกดดัน วาระออกจากทุกข์ใหญ่ ของเมืองเริ่ม 1 มีนาคม 2566 ท่ามกลางการเปลี่ยนแปลงทางการเมือง เลือกตั้งครั้งใหม่ที่เห็นอยู่ในระยะอันใกล้ ถ้าเลือกตั้งหลังวันที่ 8 พฤษภาคม 2566 เป็นต้นไป จะไม่มีล็อกถล่ม เริ่มตั้งแต่ 1 มีนาคม 2566 สิ้นปีใครเป็นรัฐบาลก็จะโชคดีกว่ารัฐบาลที่ผ่านมา ส่วนฝ่ายค้านเคยเหมือนคนป่วยก็จะค่อยๆโงหัวขึ้นมา และเมืองได้ฝ่ายค้านที่ดีเข้มแข็งขึ้น ตั้งแต่วันที่ 21 เมษายน 2566 จนถึงสิ้นปี 2566 คนมียศ ศักดิ์ ตำแหน่งใหญ่ หรือผู้นำ หรือคนสำคัญขององค์กรต่างๆ เข้าเคราะห์ทางกฎหมาย หากจะมีการใช้อำนาจกฎหมาย หรือระเบียบที่เกินขอบเขต หากไม่ระวังจะสร้างความขัดแย้งในสังคม หรือย้อนกลับมาเล่นงานผู้ใช้อำนาจอย่างสาหัส